สวัสดีครับนะครับ พี่น้องเกษตรกรครับพี่น้องเฮาผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผม
จ้า
วันนี้อยู่กับคอกควายน้องบีมสวัสดีครับ
จ้า
นะครับมีมาฝากจักโตครับมื้อนี้
มื้อนี้มีสองโตสองรายการจิ๋วจิ๋วราคากะจิ๋วคือกันเด้อจ้า
นะครับมื้อนี้ผู้ใดหาควายถึกๆเลยครับพี่น้อง
จ้า
นะครับงบบ่หลายครับพี่น้องมื้อนี้
งบหลักหมื่นเท่านั้นจ้า
นะครับหมื่นกว่าๆนะครับผม
จ้า
นะครับพี่น้องสวยงามนะครับ ที่ตั้งคอกเขานะครับ
ที่ตั้งของเขาก็อยู่บ้านกระนวนจ้าอำเภอซำสูงจังหวัดขอนแก่นเลยจ้า
เบอร์โทรครับ
เบอร์โทร 082-679-1523 จ้าเบอร์นี้ก็สามารถ add ไลน์สอบถามกันได้คือเก่าเลยจ้า
นะครับโปรโมชั่นเฮานะครับ
โปรโมชั่นเฮาก็จะมีแถมหมากกะลิงให้จ้าแล้วก็แถมเสื้อแขนยาวไปใส่เกี่ยวหญ้าจ้า
นะครับผมที่สำคัญก็รวมส่งให้เนาะครับผม
แม่นจ้ารวมส่งให้จัดส่งให้พร้อมจ้า
นะครับรวมส่งฟรีนะครับพี่น้องราคาบ่มีบวกเพิ่ม
จ้า
ครับผมบ่เป็นการเสียเวลาเลยครับพี่น้องพามาชมนะครับตัวนี้นะครับรายละเอียดเพิ่นได้ครับ
ตัวนี้เป็นลูกสาวของพ่อเก้าเจริญจ้ะอายุ 6 เดือนกับความสูงอยู่ที่ 115บวกลบจ้ะ
นะครับตัวนี้หัวเบามาแต่น้อยเลยครับตัวนี้
จ้าตัวนี้ยืนงามยืนเชิดดี
เบิ้งครับพี่น้องยืนปานควายประกวดเลยครับตัวนี้
จ้า
นะครับพี่น้องเพิ่งแยกแม่มาสนตะพายจับแยกมา
แม่นจ้ะ
นะครับผมสวยงามโครงสร้างอัตลักษณ์ครบเครื่องเลยครับพี่น้องนะครับหน้าตาหวานสวยๆเลยครับพี่น้องตัวนี้นะครับผู้ใดหาไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับราคาแบ่งให้พี่น้องเขานะครับบัดนี้
ราคาเปิดไว้ 19,000 บาทจ้ะ
19,000 บาท
แม่นจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้แล้วจ้ะ
ถึงใดครับพี่น้องราคาเปิดให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงเนาะครับผม
จ้า
นะครับมีงบมีทุนเท่าใดก็โทรมาครับพี่น้องนะครับบ่ว่าเปิดหน่อยเปิดหลายก็ต่อกันได้คือเก่าเนาะครับ
แม่นจ้ะมีงบเท่าใดมีทุนเท่าใดโทรมาสอบถามได้เบิด
นะครับเบื้องหน้าเบื้องตานะครับหน้าสวยแต่น้อยเลยครับพี่น้อง
จ้า
เบิ้งครับผมอัตลักษณ์ควายไทยครบเครื่องนะครับอ่องคอเอิกมะพร้าวครับแข้งขานะครับกีบเล็บกีบเท้าสวยแบบธรรมชาตินะครับลำโตถือว่าได้ยาวนะครับแข้งขาสูงดีนะครับบั้นท้ายหางสวยๆเลยครับพี่น้อง
จ้า
นะครับพาเพิ่นยางได้จักหน้อยก็ได้ครับ
มาลูกมา กินหญ้าเก่งๆนะจ้ะนี่
นะครับผม
แยกออกจากแม่แล้วบ่ฮ้องจ้ะบ่กินเซากินนมแล้ว
นะครับเพิ่นอยู่น้ำหมูนะครับผมเพิ่นติดหมูครับพี่น้องเบิ้งครับผมผู้ใดหาไปเลี้ยงนะครับได้ควายงามๆพันธุกรรมดีๆแบบนี้นะครับผมเบิ้งเอาครับพี่น้องแข้งขาลายๆแบบนี้ครับพี่น้องอนาคตครับเอาไปเลี้ยงนะครับอัดหญ้าอัดเฟียงเพิ่นนะครับเพราะว่าเฮากะบำรุงฉีดยาให้เรียบร้อยนะครับผม
แม่นจ้ะ แม่นจ้าฉีดยาฆ่าพยาธิกับฉีดยาบำรุงให้เรียบร้อยจ้ะ
นะครับพี่น้องสวยๆแบบนี้เลยครับผมได้ลูกสาวเก่าเจริญนะครับ
จ้า
นะครับพี่น้องคุ้มค่ากับราคาที่ได้ไปแน่นอนนะครับผมขอรายละเอียดเพิ่นอีกรอบหนึ่งนะครับเนี่ย
จ้าตัวนี้เป็นลูกสาวเก้าเจริญจ้ะอายุ 6 เดือนกับความสูงอยู่ที่ 115บวกลบจ้ะราคาก็เปิดไว้ที่ 19,000 บาทจ้ะราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมจ้ะ
นะครับที่สำคัญคือเก่าครับพี่น้องรวมส่งแล้วครับผม
จ้ารวมส่งให้พร้อม
นะครับส่งฟรีฮอดหน้าคอกครับพี่น้องบ่ว่าไกลว่าไกลให้โทรมาครับผม
จ้า
ราคาขึ้นอยู่กับพี่น้องต่อรองเอาคือเก่านะครับผม
จ้า
นะครับสวยงามนะครับรายการแรกผ่านไปนะครับไปเบิ่งกับรายการต่อไปครับ
จ้า
มาชมครับพี่น้องนะครับ กับรายการที่ 2 นะครับ ตัวนี้
จ้า
นะครับผม รายละเอียดเพิ่นนะครับ
รายละเอียดตัวนี้เป็นสาวแคระน้อยจ้ะ
นะครับผม สายย่อนะครับผม
แม่นจ้ะ สายย่อสายแคระเฮาเลยจ้ะ
ผู้ใดกำลังหานะครับพี่น้อง แม่พันธุ์สายย่อ
จ้ะ
นะครับ ช่วงนี้ถือว่ากระแสกำลังมาแฮงเลยเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับ ผู้ใดนะครับ อยากเลี้ยงควายแคระพัฒนาสายเตี้ยนะครับพี่น้อง ตัวนี้นะครับ มีชื่อบ่ครับ
ตัวนี้น้องกระปุกลุกจ้ะ
กระปุกลุก
แม่นจ้ะ
นะครับผม ความสูงเพิ่นหลายปานใดครับ
ความสูงเพิ่นอยู่เมตร 7 เซนจ้ะ
นะครับ 1 เมตร 7 เซน
แม่นจ้ะ
นะครับ อายุเท่าไหร่แล้วครับนี่
อายุ 2 ปีจ้ะ เขาเพิ่นก็เป็นเหลี่ยมแล้ว
นะครับผม
เป็นสัดแล้วหนึ่งรอบจ้ะ แต่ว่าบ่ทันได้ผสมจ้ะ
นะครับพี่น้อง ผู้ใดครับ มีพ่อพันธุ์อยู่ในใจเลยครับตอนนี้นะครับ ถือว่าพ่อพันธุ์ควายแคระของเฮากำลังมาแรงตอนนี้
จ้ะ
นะครับพี่น้อง นะครับ ราคาให้พี่น้องเข้าไปเลี้ยงนะครับบัดนี้
ราคาเปิดไปที่ 25,000 บาทจ้ะ
25,000 บาท
แม่นจ้ะ ราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้จ้ะ
นะครับ ตามงบตามทุนคือเก่าครับพี่น้อง
จ้ะ
มีงบมีทุนอยู่เท่าไหร่ก็โทรมาต่อเอาครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับ เอารุ่นนี้ไปก็ถือว่านะครับพี่น้อง แม่นเอาไปผสมพ่อพันธุ์แคระติดท้องมาก็เป็นเงินหลายบาทกว่านี้ครับ
แม่นจ้ะ
นะครับ 5-6 หมื่นต้องมีอยู่แล้วครับพี่น้องนะครับ ถ้าเกิดว่านะครับดวงดีตกลูกแคระมานี่ อาจสิได้บายเงินแสนเงินล้านคือเพิ่นก็ได้นะครับ
แม่น แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้อง เบิ่งเอาครับผม ราคาก็ถือว่าพอเลี้ยงนะครับ เอาไปพัฒนาสายเตี้ยสายแคระนำกันนะครับ แม่พันธุ์ส่วนมากก็อยู่ประมาณนี้แหละครับผม แม่พันธุ์ที่ส่งลูกควายแคระนะครับพี่น้องนะครับ อันนี้สูงกว่านี้ก็มีนะครับ 120 กว่า 130 นะครับพี่น้อง อันนี้ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ควายเตี้ยควายแคระเลยครับตัวนี้
แม่นจ้ะ
นะครับ สวยงามนะครับ นิสัยดีมากเลยครับตัวนี้ ฮู้ๆ เชื่องๆ นะครับผม
ฮู้จ้ะ เชื่องนิสัยดี จับได้ นะครับ บายได้ กินหญ้าก็เก่งจ้ะ
หน้าตาครับพี่น้อง ปล่อยไว้นี่บ่มีไปไสครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับ หน้าตาแข้งขานะครับ เป็นควายที่ถือว่าได้ยาวมากนะครับตัวนี้
จ้ะ
ได้ยาวได้หนานะครับ มาเบิ่งท้ายเบิ่งหางเพิ่นนะครับ สวยๆ เลยครับพี่น้องนะครับ จูงเพิ่นย่างจักหน่อยครับ พาเพิ่นย่างสู่พี่น้องเขาเบิ่งนะครับ ผู้ใดหานะครับพี่น้อง สายอนุรักษ์ครับผม สายเตี้ยสายแคระนะครับผม นำมาฝากครับมื้อนี้นะครับ ก็ถือว่าเตรียมพร้อมที่สิเป็นแม่พันธุ์ได้เลยครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับ เพราะว่าเพิ่นก็ผ่านการเป็นสัดมาแล้วครับพี่น้องนะครับ รอรอบเพิ่นอีกจักหน่อยหนึงนะครับพี่น้องนะครับ ช่วงนี้ก็ถือว่านะครับ มักพ่อใดครับพี่น้องเอาไปผสมเอา
จ้ะ
นะครับผม กำลังมาแฮงเลยครับ กระแสควายแคระเฮาช่วงนี้นะครับ บ่ว่าอยู่สนามใดก็ต้องมีการประกวดกัน
แม่นจ้ะ
นะครับ สำหรับควายแคระนะครับพี่น้อง ราคาก็เปิดให้พี่น้องเฮาต่อนะครับจับต้องได้คือเก่าครับ
จ้ะ
ตัวนี้น้องกระปุกลุก
แม่นจ้ะ
นะครับ อายุ 2 ปีเนาะครับผม
จ้า เป็นควายแคระจ้า ตัวเมียจ้า
ส่วนสูง
107 เซนจ้า
เมตร 7 เซน
แม่นจ้า
นะครับ แบ่งให้พี่น้องเบาๆ เลยครับ
ราคาเปิดไว้ที่ 25,000 บาทจ้า ราคานี้ลดได้ต่อรองกันได้พร้อมจ้า
25,000 บาทเท่านั้นครับ
จ้า
อยู่ใกล้อยู่ไกลให้โทรมาครับผม
จ้า
นะครับ ราคาส่งได้สู่หม่องคือเก่านะครับผม
แม่นจ้า
นะครับ ของแถมก็มีให้ครบคือเก่าครับพี่น้องนะครับ รายละเอียดเพิ่มเติมจั่งขอรูปภาพทางไลน์ หรือว่าพี่น้องสะดวกเข้ามากับอำเภอซำสูงขอนแก่นเนาะครับผม
แม่นจ้า
นะครับ ฝากพี่น้องเฮาไว้จักหน่อยนะครับมื้อนี้
ก็ฝากติดตามคอกน้องบีมด้วยจ้า มีควายงามราคาเกษตรกรให้อีพ่อแม่ชมคือเก่าละจ้า
นะครับ ราคาก็พี่น้องไปมาหาต้องได้แล้วครับผม
แม่นจ้า
นะครับ พี่น้องอยู่ใกล้อยู่ไกลให้โทรมาคือเก่าครับ เฮามีรถจัดส่ง ให้ฟรีฮอดหน้าคอกเหมือนเดิม
จ้า
นะครับ ของแถมก็คือกระดิ่งกับเสื้อสวยๆ ครับพี่น้อง
แม่นจ้า
ครับ ถือว่าพี่น้องได้ไปคุ้มค่ากับราคาที่พี่น้องจ่ายมาแน่นอนครับ นะครับ มื้อนี้นำมาฝากสองรายการนะครับผม
จ้า
มักตัวใดก็ให้โทรมาครับพี่น้องนะครับ สวยงามมากนะครับ มื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้แล้วครับ
จ้า
กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า